สวัสดีค่ะ นก Dice อินเมกาค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นกพาเพื่อนๆมาเก็บผักชีล้อมค่ะ ไปค่ะ ไปดูนกเก็บผักชีล้อมกันค่ะ นี่ค่ะ ผักชีล้อมทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะเลย ยาวไปนู่นเลย นี่นะคะ อยู่ติดริมทางเดินเลยค่ะ เป็น park นะคะ เป็น park อยู่ที่เมืองเม็กซิโกค่ะ นิวยอร์ก เยอะแยะเลย นะคะ ไปนู่นเลย นี่ค่ะ ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ อย่างอันนี้ก็เริ่มมีดอกแล้ว นี่ อันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ อืม อ่อนๆเลย นี่ค่ะ อ่อนมากค่ะ ผักชีล้อมก็จะเป็นพืชคล้ายคื่นช่ายนะคะ ใบคื่นช่ายจะมีกลิ่นคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็วิธีสังเกตผักชีล้อมนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ช่อเขาจะมีมีใบออกมาสามใบแบบนี้นะคะ ใบมันๆเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีหนาม ลำต้นก็อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งโค้งแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะแบนแล้วก็เหมือนเป็น เป็นร่องลงไปนะคะ จะคล้ายคื่นช่ายเลยค่ะ ลักษณะเดียวกันเลย กลิ่นก็คล้ายนะคะผักชีล้อมก็เอาไปทำกินได้หลายอย่างนะคะ ก้านยาวๆนี่ก็อ่อนนะคะ กินได้นะ ลวกจิ้มน้ำพริก เนี่ย โอ้กลุ่มนี้อ่อน กลุ่มนี้อ่อนมากค่ะ เนี่ย อ่อนๆก้านสวยๆก้านอ่อนๆค่ะ โอ้ อันนี้ขึ้นมาทั้งรากเลย เอาไปปลูกได้นะคะ จุดนี้อ่อนมากนวล
เมื่อกี้สาวเอ่อที่ทำงานเขาบอกอ๋อ คุณจะเอาไปทำชาใช่ไหมบอกอ๋อฉันไม่ทำอ๋อทั้งนั้นแหละ พยากรณ์ไง มีมีตรงทางเดินทางนั้นอ่ะโอ้ยไอ้ poison ivy เต็มไปหมดเลย
ก้านใหญ่ๆอวบๆค่ะ ลากขึ้นมาอีกแล้ว ดินตรงนี้มันชุ่มฉ่ำนะคะถอนง่าย ถอนไปปลูกได้เลย จุดนี้คือ อ่อนทุกต้นค่ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ย เยอะมากค่ะ นี่ โอ้ นี่งามมากค่ะอันนี้ นี่ค่ะผักชีล้อมน้องก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักอย่างอื่นกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือหญ้าตีนตุ๊กแกนะคะ ก็เป็นผักป่าที่กินได้เช่นกันค่ะ ที่เขาชื่อหญ้าตีนตุ๊กแกก็เพราะว่าเขาจะ ติดได้นะคะ นี่เขาติดเลย ติดเสื้อแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดกันเอง <laughs> เขาก็ติดกันเองด้วย กำลังงามๆค่ะ เก็บง่ายค่ะ เก็บง่ายแป๊บเดียวได้แล้วกำหนึ่ง ส่วนอันนี้คือชิกวีดนะคะ ก็กินได้ค่ะ เอาไปทำเป็นสลัดกินได้ อันนี้ใช่ไหม โอ้ ใช่ต้นใหญ่ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่ค่ะ นี่ค่ะผักชีล้อมได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ ถ้ากินไม่หมดก็อาจจะฟรีซเก็บไว้กินหน้าหนาวค่ะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนี้มาจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย